งามครับงามสวนอินทผลัมครับสวนอินทผลัมพันธุ์บาฮีครับไปส้มกันครับ สวัสดีครับ นี่ครับ สวนอินทผลัมพันธุ์บาฮีครับสวนอินทผลัมสวนสามพี่น้องครับ ตั้งอยู่บ้านหินอมตำบลโพนยางอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับ นี่ครับต้นอินทผลัมเพิ่นอายุสามปีแล้วครับนี่เพิ่นบริหารจัดการสวนได้ดีครับ บรรยากาศสวนเพิ่นลุ่มลื่นดีครับทำความสะอาดตัดหญ้าตัดยุงดีครับ สวนเพิ่นนี่เป็นพันธุ์อินทผลัมเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อครับ เพิ่นปลูกได้สามปีแล้วครับกำลังจะเริ่มออกผลผลิตแล้วครับ นี่ครับ วิธีการให้น้ำเพิ่นครับหน้าแล้งนี่ครับ เพิ่นจะปั้นคู่อ้อมๆรอบๆต้นแบบนี้แหละครับ แล้วก็เปิดน้ำใส่ครับบ่ให้น้ำไหลหนีครับ นี่คือการประหยัดน้ำครับ <laughs> ฤดูแล้งนี่ครับ เพิ่นต้องให้น้ำแบบนี้แหละครับ นี่คืออินทผลัมครับ อายุสามปีแล้วครับ นี่เพิ่นเพาะแรงเลี้ยงเนื้อเยื่อครับ เริ่มให้ผลผลิตแล้วครับ เป็นบางต้นครับ คาดว่าปีนี้จะออกผลผลิตหลายกว่าปีที่ผ่านมาครับ นี่ครับ พันธุ์บาฮีหน่วยสีเหลืองๆรสชาติกลมกล่อมครับ นี่แหละครับ สวนอินทผลัมครับ บรรยากาศสวนเพิ่นดีครับ จัดการบริหารจัดการได้ดีมากครับ งามครับงามลำต้นสูง สม่ำเสมอครับ นี่คือเป็นหนอพันธุ์ที่เพิ่นเพาะเลี้ยงเลี้ยงเนื้อเยื่อมากครับ งามครับงาม นี่แหละครับ สวนอินทผลัมมื้อนี้ได้มีโอกาสครับ คนชวนฝันพาพ่อแม่พี่น้องเฮามาชมกันครับ สวนอินทผลัมสวนสามพี่น้องครับ อยู่อำเภอวังหินครับ จังหวัดศรีสะเกษครับ นี่แหละครับ บรรยากาศสวนเพิ่นครับ สวยงามอีหลีครับ